นี่ครับในเมืองกาฬสินธุ์นะครับ นี่อยู่ชั้น 8
ชั้น 8 เจดีย์วัดป่ามัชฌิมาวาส
เจดีย์ เขาเลี้ยวเข้าไปมันเป็นเมืองกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง โอ้โหล่ะ
พี่น้องกาฬสินธุ์
ทางเข้ามาเห็นมันโอ้โหอยู่บนละแล่น
อันนี้คือ
ไกลเติบ
คาเฟ่ใจกลางนา เดี๋ยวเห็นอยู่ขาวๆนะคะ
ครับผม
โอ้กาฬสินธุ์
อยู่ชั้น 8อยู่ตาครับห้ามปีนนะมาไปชั้นไหนบ้านนี่ อยู่ชั้นสูงอยู่เด้อครับนี่ชั้น 8โอ้ครับ เห็นหมดเลยกาฬสินธุ์ ดินดำน้ำซุงโอ้สาสขันครับทางบน ทางผู้เป็นผู้ผลสาสขันครับ แน่นอนเลย เห็นหมดเลยครับ นี่ครับ สาสขันหรอก ผู้ข้าว เรือนลำปาว แล้วครับจ้างพุ่นละ ไปอีกสั้นไหนบ้านนี่ลูก ไปสั้นหาติมักลาไปใส่หล่ะ ป้าลูกพาพ่อไป ตอนนี้พ่อขาสั้นแล้วลูกเอ้ย โอ้ มักลาเรียนอยู่ปอไหนก็ลืม
ป.3 ครับ
ป.3มีผู้สาวไป <laughs> ป.3ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ให้ขี่จักรยานมา
ขี่ มอเตอร์ไซค์
ขับเอง
ไม่ครับ
โอ้มัคคุเทศก์น้อยครับพี่น้องครับสิพาไปสั้น 5นะครับพี่น้องมาพาพ่อไปลูกเอ้ยขาสั้นลึกๆเดียว ไป ครับคุณพาคนมาเบิ่งหรูแล้วเป็นบ่ลูก
ทุกวัน
หลายหรอทุกวันบ่ หลังจากเลิกเรียน เก่งครับเป็นเด็กขยัน ผู้เทียน
อย่ากดครับอย่าเบียดครับอย่าเบียด
อ๋อ กระเป๋า
อืม
ชั้น 5ค่ะ
โอเค ไป ตกท่วงให้พ่อตกใจได้ลูก <laughs> รู้ว่าพ่อตกใจนี่อันสั้นยังสั้นหานี่ไหมยังลูก
ครับ
พิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปโบราณและข้าวของเครื่องใช้โบราณ ครับผมโอ้มาเมืองครับ เขาของโบราณครับพี่น้อง รูปพระเกจิอาจารย์ทั้งหลาย สั่นหาครับ อยู่เจดีย์วัดชิมวาดครับพี่น้องครับ นี่อยู่สั่นหา โอ้ของโบราณครับพี่น้อง โอ้ได้มาเห็นกับตาครับพระพุทธรูปโบราณครับ สุดยอดเลยครับปางมารวิชัยก็มี ปางสมาธิก็มี โอ้โห ยอดนะครับพี่น้อง สาธุ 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 สรรหาครับ เป็นรูปพระเกจิอาจารย์ ดังหลายแหล่โอ้ ไม่เข้าไปเด้อครับ พระพุทธรูปโบราณ ครับพี่น้อง สาธุ สาธุ โดยรอบครับพี่น้อง ชั้น 5เด้อตอนนี้ ชั้น 5 ทางลงมาแล้ว ข้างนอกร่มดีครับ พระพุทธรูปทั้งนั้น ของโบราณครับ พระพุทธรูป สูงครับพี่น้องครับ รูปเกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นนะครับ พระพม่าครับพี่น้อง สาธุครับ สาธุ สาธุ ครับ พระเกจิอาจารย์ พระอาจารย์มั่น สาธุครับ ปู่ครับ สาธุ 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 พระอาจารย์มั่น สาธุ โอ้ อาจารย์โตครับ พระอาจารย์โตครับ พระสมเด็จของอันลำขาวมันครับพี่น้อง พระอาจารย์โต พระอาจารย์ที่อาจารย์ดัง เดี๋ยวเลยครับพี่น้อง ชั้น 5ครับ มาเลยครับ วัดป่ามัชฌิมวาส เจดีย์ครับ เลี้ยวมาก็เห็นโลด ใหญ่พุ้นละครับ โดมเลย ต้องห่วง ยิ่งใหญ่จริงๆครับพี่น้อง จะสำเร็จ ห้ามจับพระไตรปิฎกครับ ตู้พระไตรปิฎกห้ามจับแล้วครับพี่น้อง ของเก่า เลอค่ามากเลยครับ สำริด ยอด ลาย แต่ลายนี่ก็บ่ต้องห่วงแล้ว สวยงามเลยทีเดียวครับ โบราณครับ พระโบราณ โอ้ โบราณสำริดทั้งนั้นครับพี่น้อง ชั้น 5 นี่ชั้น 5 เด้อครับ ครับผม ของอาวุธ ใส่ พระเกจิอาจารย์ดังทั้งนั้น แต่สั่งเก่าโบราณก็มีทุกอย่างเลยครับ สั่งโบราณ ลูกคิดโบราณครับ ครับผม ชั้น 5 ครับพี่น้อง ชั้น 5 เด้อ เข้ามาชมได้ เข้ามาชมได้ครับผม